ขอบคุณทุกคนที่มาสู่กดอีเมลสับส i ิปชันคอร์สน่ารักน่ารัของเราชื่อ Creative Universe และนี่คือปิ่นและนั่นคือเตยและคนที่จะมาให้ความรู้กับเราในคอร์สนี้คือพี่แพรนั่นเองค่ะ ก็สวัสดีนะคะพี่ชื่อแพรนะวันนี้จะมาคุยเรื่อง creative universe แล้วก็ที่เราอยากแชร์เรื่องเนี้ยเพราะว่าเรามาเรียน image design ที่ฝรั่งเศสแล้วก็มันเป็น process หนึ่งที่ทำให้เราแบบว่าได้เจอตัวเองตัอตอีกรอบในเชิง creative แล้วก็เลยเหมือนแบบอยากจะแชร์ process นี้ที่เราไปเรียนที่ master อะให้กับทุกๆคนที่เอออยากจะค้นหาตัวเองหรืออาจจะเจอตัวเองแล้วแต่อยากจะอัปเดตตัวเองค้นหาให้เจออีกทีว่าแบบเออ จริงๆแล้วเราเนี่ยในเชิงการทำคนที่ทำงานครีเอชันอะเรามีความเชื่อเรามีสไตล์แล้วก็โดยทั้งหมดทั้งมวลเน่เวลาคนอื่นมองเราอะและเราทำงานออกไปเราคอมมิวนิเคตเรื่องอะไรโอเคเราก็จะมาเริ่มกันนะคำว่า Creative Universe มันก็เป็นคำที่ทางฝั่งยุโรปเองและ ฝรั่งเศสเนี่ยใช้เพื่อ define ตัวเองในเชิง creative ซึ่งอันนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจจากมีนิของมันซึ่งอย่างที่เราไปแล้วคร่าวๆเราได้เราได้ทำเวิร์กช็อปอันนี้ที่โรงเรียนอักอษ t u นฟอ o r เซเดลาโมดก็เป็นที่ที่เรามาเรียนมาสเตอร์โดยคนที่สอนชื่ออลิสกับสเตฟานแบบนี้ซึ่งเราอยากจะเครดิตให้จากที่นี่ว่าเออที่มาที่ไปมันคืออะไรคราวนี้ creative universe คืออะไรมันคือเหมือนเราว่าเราพูดหลายรอบแล้วขอโทษก็คือเป็นเหมือนแบบเป็น มีเดียมที่จะบอกว่าคนคนนี้ในเชิงครีเอทีฟเขาเป็นเขาเป็นอย่างไรโดยที่มันจะประกอบไปด้วยสองส่วนก็คือมูดบอร์ดกับมานิเฟสโตโอเคเหมือนสมมติว่าเราคนทำงานครีเอทีฟเราเป็นสินค้าชิ้นหนึ่งเราจะคอมมิวนิเคทว่า 1. เราเชื่อเรื่องอะไร 2. ส,สไตล์เราเป็นยังไงได้ยังไงคราวนี้วิธีที่เราจะกันกองและรวบยอดความคิดต่างๆที่แบบ เรามีมาให้มันแบบคอนไซส์และขายไปเข้าใจง่ายเนี่ยเราจะทำยังไงดีก็คือวิธีที่ปกติเราเริ่มกันเนะี่ยเราก็จะเหมือนแบบว่าเอางานที่เราชอบซึ่งงานเนี้ยอาจจะเป็นเหมือนแบบว่างานของทา์ a r t i ์ด designer หรือว่าอะไรก็ได้เลยอาจจะเป็นภาพในชีวิตประจําวันก็ได้อาจจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าเรามี p a ช s i o เราเอาภาพของสิ่งเราเนี้ยรวบรวมกันมากที่สุดท้าที่เราจะทําได้อาจจะแบบว่าห้าสิบถึงร้อยห้าสิบภาพ เอามากองกันเยอะๆเป็นสิ่งที่แบบเราชอบแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่โอเคเราเพิ่งชอบมันเป็นสิ่งที่เราชอบมาเป็นเวลาสักพักแล้วเราชอบมาตั้งแต่เด็กเราชอบแล้วมันก็เหมือนแบบว่ากลับมาวนเวียนในชีวิตเราเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออแสดงว่าเออเราชอบจริงนะมันไม่ได้ชอบแบบว่าชอบแล้วแบบเดียวแล้วก็หายเราก็คืออยากจะให้เอาคนงานของคนแรกๆที่คิดออกที่เป็นเหมือนแบบคนที่เราชื่นชอบมาแล้วก็พอเราได้จํานวนหนึ่งมาเนี่ยเราก็จะกรุป ให้มันเราจะกรุปให้มันเป็นกรุปต่างๆโดยที่วิธีการกรุปเราก็จะกรุปได้ด้วยเหมือนแบบว่าอาจจะใช้มีเดียมก็คือประเภทของงานหรืออาจจะกรุปด้วยแอ j e c คทีฟก็คือกรุปด้วยคุณศรรพัพท์หรือคาแรคเตอร์ของงานหรือสไตล์ของงานหรือจะกรุปด้วยความเชื่อหรือคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับโอเคคอนเซ็ปต์ของงานนี้เป็นยังไงเราก็ใช้วิธีกรุปกรุปไม่เหมือนกันซึ่งแต่ละคนอะสามารถคิดวิธีกรุปภาพเหล่านี้ได้โดยไม่มีข้อผิด คืออันนี้คือเป็นไกด์ไลน์เฉยๆแต่ทุกคนสามารถเหมือนแบบ develop วิธีของตัวเองในการสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้แล้วพอเรากรุปออกมาได้ปวกแบะคำที่ใช้อธิบายกรุปเราเนี่ยมันก็จะเรียกว่าเป็น keywords ก็คือเป็นคำอธิบายกรุปต่างๆมันก็จะกลายมาเป็นแบบ DNA ของ creative universe ของเราหลังจากพอเราที่พอเราได้ grouping ซึ่ง รุปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้ทุกรูปนะหมายถึงว่าเราสามารถคัดออกคัดเข้าสมมุติว่าเราเจอความซ้ำมันมี r e p e t i ชั่นเราเอาออกได้เราเลือกเฉพาะรูปที่แบบว่าเป็นตัวแทนของความคิดนั้นแล้วก็เราก็จะเริ่มแบบว่า process ของการ critical thinking ว่าทําไมเราถึง favor กับพวกคอนเซ็ปต์เหล่านี้ความคิดเหล่านี้รูปทรงเหล่านี้สไตล์เหล่านี้หรือสีเหล่านี้เราก็จะแบบว่าเออ ลองลอยลองลอยเลียงว่าเออบางคนก็แบบเฮ้ยทําไมฉันชอบสีเขียวบางคนก็แบบเฮ้ยทำไมฉันอินกับเรื่องนี้เรื่องโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยอ,อ่ะบางคนชอบสีชมพูอ่ะขาทำมาก็จะแบบว่าเออเขาถามตัวเองว่าทําไมแล้วก็ที่ถามตัวเองไปทําไมอ่ะเพราะว่าเราจะต้องมาทํา manifesto ซึ่ง manifesto ก็คือเป็นส่วนที่เป็นเป็นคำพูดเป็นแสดงเหมือนคล้ายๆกับความคิดรวบยอดของ creative universe คราวนี้มันมีส่วนที่เป็นมูดบอร์ดเป็นเรื่องของสไตล์เป็นเรื่องของภาพแต่มานิเฟสโตเป็นเรื่องของดิชันว่าคุณเชื่อในเรื่องอะไรและคุณทำงานโดยมีแก่นคืออะไร คราวนี้ CreativeUniverse มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามเวลาแล้วมันก็ในการทำอันเนี้ยเราก็เชียร์ให้ทุกคนทำเพราะเรารู้สึกว่าเออมันเป็นการแบบลงทุนในตัวเองแล้วก็มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วพอแบบเรากลับมาดู5ปี10ปีเราเชื่อว่ามันต้องมีเทรสที่เป็นเหมือนเดิมมันอาจจะเปลี่ยนน้อยเปลี่ยนมากเราแต่คนแต่เรารสึกว่าเออส่วนใหญ่มันก็จะค่อยๆเด v e l o p ค่อยๆเปลี่ยนแต่ว่าด้วยแกนเนี่ยแล้วอ่ะบางทีเรากลับมาดู10ปีให้หลังเนี่ย วิชั่นของเราก็ยังเป็นวิชั่นเดิมมันก็เกิดขึ้นได้อาจจะเป็นวิชั่นเดิมใน Environment ที่เปลี่ยนไปเรา stand for อะไรเราอาจจะ stand for สิ่งที่มากขึ้นหรือเพียวขึ้นเราก็จะได้กลับมาแท็กได้เวลาเราทำา c r e a t i v u u n i v e r s e เอาไว้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สําคัญก็คือเวลาพอ c r e a อ i v e u n i v e r s e เนี่ยมันอาจจะเป็นงานของคนอื่นซึ่งเราสามารถใส่งานตัวเองลงไปได้เหมือนกันเราอยากให้เราเครดิตที่มาของงานหนึ่งคือเป็นการให้เกียรติเรา เราพยายามจะให้เกียรติคนอย่างที่เราอยากจะถูกให้เกียรติเหมือนเวลาคนเขาเอางานเราไปเราก็อยากให้เขาแบบว่าเครดิตเราเราก็ควรจะทําอย่างนั้นแล้วก็อย่างที่สองคือมันทําให้การที่เราเครดิตเราไปคนหาที่มาที่ไปของภาพไม่ได้เหมือนแบบว่าเซฟมาลอยๆเราก็จะได้รู้ชื่อว่าโอเคคนคนเนี้ยเขาทํางานอยู่ในวงการไหนเขาทํางานอะไรมาก่อนเราก็จะได้เห็นเอ็นเดอร์เมน์ข้างเคียงจากที่มาของงานนั้นด้วยคือบางทีเราหยิบ เราเจอแล้วมันสวยแล้วเราหยิบมาเฉยๆเราไม่รู้ว่าคอนเท็กซ์อะไรคนทําเป็นเชื้อชาติอะไรแต่บางทีการที่เราไปเหมือนแบบมองลึกไปมากกว่านั้นเน่เราก็จะเห็นว่าแบบเออเขามาจากที่อย่างนี้ไงงานเขาถึงออกมาเป็นอย่างนี้ซึ่งการเครดิตหรือคนหาแบบแบ็กกราวน์เซิร์ชมันก็จะช่วยในเรื่องนี้ให้เหมือนแบบมันสามารถไปโยงกับคาว่า why ที่เราจะค้นหาเมื่อกี้ได้อีกบางทีเราแบบเห็นงานคนไทยเราแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้เพราะมันเป็นงานคนไทยเพราะว่าเรา ไปค้นหาเพิ่มเติมไงว่าแบบว่าเออมันมาจากไหนไม่ใช่ว่าเราเซฟมาเก็บแล้วเราชอบของเราซุกปึ๊กอยู่คนเดียวคราวนี้พี่ก็เลยจะแสดงตัวอย่างเร็วๆนะซึ่งมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ Creative Universe ของเราอันนี้ก็คือเป็น Creative Universe ที่พี่ทำในเวิร์กช็อปที่โรงเรียนเลยคราวนี้ย i i i ไอเดของเรื่องเนี้ยที่สุดท้ายพี่สรุปขึ้นมาได้ เกือบจะเป็น manifesto คือพี่รู้สึกว่าแบบพี่เชื่อในความงามของสิ่งที่พังคราวนี้ในความงามของสิ่งที่พังพี่รู้สึกว่ามันมีพังแบบพังสามารถพังแบบ literaly หรือพังแบบว่าพังเชิงกายภาพก็คือหมายถึงว่าแตกหักหรือ ใช้การไม่ได้หรือมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือพังโดยเชิงความหมายก็คือการที่มันแบบปะติดประต่อกันโดยที่มันไม่เข้ากันหรือมันอยู่คั่วตรงข้ามกันแต่มันมาอยู่ด้วยกันมันก็จะเป็นพังเชิงสัญลักษณ์หรือความหมายคราวนี้ความจริงอะไรคืออิเวอร์สของเราอะมีทั้งการ disrupt หรือว่าความพังของทั้งเนเจอร์ก็คือธรรมชาติอ็อบเจกต์ก็คือสิ่งของ Human Body ก็คือร่างกายมนุษย์ซึ่งมันเป็น เชิงของแบบแฟชั่นอิมเพจเพราะว่าพี่เรียนแฟชั่นอิมเมจแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของกราฟิกต่างๆพิมพ์ฟอต g กราฟีแต่ว่าอันวันนี้ที่จะเอามาแบบให้เป็นตัวอย่างสั้นๆแล้วมันจะลิงก์ไปที่โปรเจกต์ต่อไปคือเรื่องของอ็อบเจกต์อ็อบเจกต์ในครีเอทีฟยูนิเวิร์สของเรามันเป็นอ็อบเจกต์ที่พังมันเป็นพังอันนี้คือพังแบบพังแบบเห็นได้ชัดก็คือพูดว่าพังก็คือมันคือหยับยน่น แต่สวยงามแตกหักแต่ว่ามันก็มีความละเอียดอ่อนมันมีความเซนซิทีฟมันมีความแบบเห็นเท็กซ์เจอร์แล้วมันมีความรอซึ่งอันนี้ก็เรามันก็เลยเป็นอะไรแรกๆที่ค่อนข้างตรงกับว่าความงามของสิ่งที่พังก็คืออันนี้คือไปทางที่แบบ first ส e g r e e ีแล้วก็ตรงๆ หรือเป็นงานศิละปะที่เป็นงานศิละปะที่เอาของพังมาทำเช่นแบบจอห์นแชมเบอร์เลนก็คือเอาแบบว่าซากรถที่ประหักพังมาสร้างเป็นสเกลเจอร์ซึ่งถามว่าสวยไหมนี่ก็เป็นแบบว่าหนึ่งในงานที่เราชอบตลอดการเหมือนกันคราวนี้ในเชิงสัญ,ญลักษณ์ไอ้เว่ยเอาโถจีนพันปีมา ใช้โลโก้โคคาโคล่าหรือคอน sumerism มันเป็นของจากสองอยกที่เอามาคลาสกันซึ่งเราเห็นรู้สึกว่าอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าอันนี้มันคือ disrupt เหมือนกันมันคือแบบ the new old หรือการที่เราแบบกวนอ็อบเจกต์ต่างๆหรือเราถ้าในเชิงสถาบัต์มันก็เรียกว่า deconstruction ของใหม่ของเก่าตีผสมมันก็คือเป็นการ disrupt disrupt ของเดิมๆให้มันเกิดความหมาใหม่ขึ้นอันนี้ก็คือ,อยังอยู่ใน c a t r y new o หรือการที่แบบว่ามอง upside ์ดา n อินไซด์เอหรือแบบการมองสิ่งเดิมๆในมุมใหม่ๆเอาตุ๊กตาราเซียนมาทําเป็นมินิมอลแบบมาเจล่าเป็นคนทําหรือว่าไอ<ๆ>้เว่ยก็เหมือนแบบเหมือนเอาลายชินวัารีเข้าไปในมออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการอินเทอร์เพตคลาสสิกกับไอคอนิกไอเทมให้มันเป็นแบบใหม่ซึ่งเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยคือเป็นสไตล์ของสไตล์และความเชื่อของอ็อบเจกต์ในยูนิเวิร์สของเรา ในขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้าง l i n k กับแบกกาของที่ที่เรามาก็คือการแบบว่าจับแพะชนแกะอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเอเซนของการแบบว่าเอาของมาต่อต่อกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่โอเคเราเห็นได้เยอะในแบบว่ากรุงเทพหรือว่าคนหลายหลายคนเรียกสิ่งเนี้ยว่า Frugo ์ i n n o v a t i o n เราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยอยู่ใน Cat e g o r y n e นเหมือนกันมันไม่ได้อาจจะไม่ได้เริ่มจากแบบว่าความสวยงามมันอาจจะเริ่มจากกองขยะแต่พอสุดท้ายแล้วมันมันคล้ายๆกับมันสวยด้วยแบบว่า Creative i อเดียของมัน นอกจากแบบว่าการจับแพชั่นแกะอะไรที่มันพังของเรามันก็ยังมีแบบว่าเซนส์ของความตลกอย่างเช่นแบบว่าสัดส่วนที่มันแบบว่าประชดประชันเป็นแบบสัดส่วนแบบเฮ้ยตรงนี้มันควรจะใหญ่จะเล็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบมีความสนใจเป็นพิเศษบอกว่าอะไรไอของพวกนี้มันสร้างมาทําไมมันสร้างมาเพื่อแบบความโสดขัะหรือว่ามันคือเป็นแบบทริอัลหรือว่ามันเป็นเหมือนแบบอะไรที่แบบช้ซอรระหว่างทางของคนทามามาทําให้มันเกิดและอีกอะไรที่ชอบมากๆคือแก๊งแบบ The l a z y Ob j e c t คือเรารู้สึกว่าเออเราสนใจในออบเจกที่มันมีความคิดความรู้สึกเหมือนมนุษย์แล้วเราก็รู้สึกว่าความรู้สึกของการไหลหรือเลซียอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราชอบเราเลยรู้สึกเหมือนแบบเราเลยรู้สึกแบบคอนเนคกับออบเจกที่มันมีความแบบโอนเอียง e แล้วก็แบบเลซี่เพราะเรารู้สึกว่ามันคือแบบออบเจกที่มีชีวิตในเชิงหนึ่งแต่มันก็ถูกสร้างมาอย่างนี้แหละวนะ ก็เป็นแก๊งใหญ่ที่เออเราชอบในยูนิเวอร์สของเราในขณะเดียวกันอ็อบเจกต์ที่ถูกเบลอและถูกตั้งคําถามว่ามันเป็นอ็อบเจกต์นั้นจริงไหมอย่างเช่นแบบเปียโนตรงการนี้เป็นของเบสคองลาเบียเป็นแบบว่าอาร์ติสชาวฝรั่งเศสที่เหมือนเอาเพนะไปเพนทับเปียโนแล้วก็เหมือนให้คนตั้งคําถามจะกตัถ่ายว่าอันนี้มันเป็นเพนติงหรือว่าเป็นอ็อบเจกต์จริงหรือมาเทนบลาสคือเก้าอี้ด้านซ้ายเอาเก้าอี้เหล็กไปโยนในกองไฟแล้วมันก็เหมือนแบบเหลวเลซี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดมาเป็นอ็อบเจกต์ใหม่ ซึ่งมันคือ disrupt iconic อันเดิมหรือการเอา material ถูกหรือแพงมาสลับอันอันนี้เป็นการเอา material แพงมาใส่ในฟอร์มที่เป็น household object หรือฟอร์มที่ถูกเราก็เลยเรียกแกงนี้ว่า the s h e a p looks มันคือเหมือนคล้ายๆกับแบบว่าเราสอดใส้ความคิดของชนชั้นผ่านอ b อบเจกต์อะมันเหมือนกับแบบว่าเออ ทางทางที่เราชินกับเก้าอี้ทางด้านขวาที่เป็นแบบพลาสติกอ็อบเจกต์แต่เราใช้ไม้แทนเรารู้สึกว่าเออพอมันเกิดมาเป็น v i s u a มันก็คือแบบ ask question ว่าเออทำไมสิ่งนี้มันถึงเกิดขึ้นหรืออะไรที่มันแบบไฮไลท์พวก imperfection อะไรอย่างเงี้ยมันคือแทนที่แบบรอยทะลอกหรือความเก่ามันควรจะถูก treat เป็นเหมือนแบบของที่ไม่มีราคาแต่เรารู้สึกว่าของเนี้ยพอมันกลับมาเป็น มันก็ต่อมาจากชีพโลกว่าเอาของถูกหรือเอาของพังมาทําให้มันสวยหรือมันมีราคามันก็เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งเรารู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่ต่างไปจากคลาสสิคอลเดฟ i n i ชันออฟบิวตี้จบที่ m a n i f e s t ตของเราก็คือนอกจากอ็อบเจกต์พวกนี้แล้วเรารู้สึกว่าแบบว่าเราเชื่อในความงามของสิ่งที่เก่าแล้วก็สิ่งที่พังคือ แล้วก็พังอย่างที่อธิบายไปตอนแรกมีพังทางแบบว่าพังทางกายภาพแล้วก็พังเชิงสัญลักษณ์แล้วเรารู้สึกว่าอย่างเช่นเชิงสัญลักษณ์อะไรที่มันมาคลาสกันเชิงความหมายมันก็จะสร้างแบบ Element of Surprise กับรูปนั้นๆได้แล้วมันก็เลยแบบรันมาเป็นโปรเจกต์ต่อของเราชื่อ The charm of m a l ม u ฟัง i o n ซึ่งบางทีเวลาเราเห็นอะไรพวกเนี้ยที่มันอยู่ในแบบทองท่านนในกรุงเทพอย่างเงี้ยแล้วเ,เอามาต่อกันแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมันตลกแล้วเรารู้สึกว่าเออมันเป็น Sense of Today เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอยทาไมเราไม่เอามาทาเป็นเหมือนภาพถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วรามันก็เลยสรุปมาที่ว่าแบบ question ของเราตอนแรกคือเรารู้สึกว่าเราอยากจะ create elegance จากของที่พังหรือความสวยจากของที่ทพังซึ่งเรารู้สึกว่าความสวยในปัจจุบันอ่ะมันต่างจากความสวยแบบคลาสสิคอลความสวยใหม่ๆหรือความ, luxury, ม,ม,วามลักชัวรี่ใหม่ๆมันคือไอเดียความหรูหลาใหม่ๆมันอาจจะไม่ใช่การสื่อด้วยเงินแต่มันอาจจะเป็นการสื่อกันด้วยไอเดียแล้วในตอนนี้แล้วก็ในการเอาไอคอนต่างๆในอดีตอ่ะมา disrupt ด้วยไอเดียมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะสื่อสารลักชัวรี่ ที่เราคิดว่ามันเป็นแบบไหมอันนี้ก็คือเป็นมานิเฟสโตของเราในตอนนี้พอเราพอได้เห็นแบบว่าส่วนของ Creative Universe ของเราเนาะเราก็ตอบมาเป็นโปรเจกต์ที่เราทำต่อเลยคือพาทนั้นนะเป็นพา์ที่เราเอ็ก extra มาทำโปรเจกต์จบซึ่งเป็นโปรเจกต์ถ่ายภาพของเราชื่อ The Charm of m a l Function เดี๋ยวจะให้ดูเร็วๆว่าจาก Creative Universe ตอนแรกพอเราเจอตัวเองว่าเรา believe in อะไรแล้วเรามาต่อเรามา execute ยังไงให้มันเกิดเป็นผลงานก็คือ เราก็อธิบายพอเราอยู่กับมันนาน,นเราก็รู้ว่าแบบเฮ้ยไอ้วกคอนเทนต์ฟรานีะที่เราชอบทั้งที่มันเป็นงานงแบบส่วนใหญ่เป็นงานของคนฝรั่งบ้างคนจีนบ้างเรารู้สึกว่าความจริงเราชอบสิ่งเหลนั้นเพราะว่ามันเป็นเซนส์ของเมืองที่เรา ตก็คือกรุงเทพมันเป็นที่ที่แบบคยเราเราโตขึ้นมาแล้วเราก็เห็นความวุ่นยุ่งวุ่นวายความแบบสเปะสปะอะไรต่างๆแต่ในความสเปสะสนาดนันน้นก็มีความแบบคอนทราสแบบสุดโตงความรวยความจนความแบบว่าวัดติดกับห้างการเอาอ็อบเจกต์ต่างๆมาทําให้ทวิสให้มันเกิดสิ่งใหม่เราเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วลากลึกของความคิดเนี่ยมันมาจากเมืองที่เราอยู่แล้วแต่ว่าวิธีที่เราเอามาจาก จากครีเอทีฟอินเวอร์เราเราก็เลยเรียกว่า Object Col l a g e เราก็เลยเหมือนตัดสินใจที่จะกวนสินของในชีวิตประจำวันเพราะตอนนั้นละมันเป็นโปรเจกต์ที่เราทำในล็อกดาวน์แล้วเราไม่มีของเราไม่มีแมทเทียลเราซื้อไม่ได้เรามันเป็นล็อกดาวน์ที่สปริ๊กมากเราก็เลยต้องใช้ของที่มันใกล้ตัวแล้วก็มีแบบพวกซูเปอร์มาร์เก็ตกับเหมือนแบบว่าของที่เราไม่ใช้แล้วเราก็เลยสร้างวิธีครีเอทีฟโปรเซสที่เรียกว่าอ b อบเจกต์คอลลาจโดยหลักการของเราเราก็จะใช้สิ่งที่แบบเป็นขั้วตรงข้ามหรือเป็นสิ่งที่เราาตั้งควมหมห แบบตรงข้ามกันอะมาคลช h กันสุดท้ายมันออกมาเป็นหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็ในหนังสือของเราก็จะมีถึง12แชปเตอร์ซึ่งอธิบายครีเอทีฟโปรเซสของเราว่าเฮ้ย <c oughs> ทำยังไงเราถึงดิส r รับของเรานั้นแล้วมันก็เริ่มเนี่ยเริ่มตั้งควีเช่นถึงเรื่องของ trash ว่าแบบเฮ้ยนอกจากในการทิ้งของคนคนหนึ่งเวลาเราจะทิ้งอ็อบเจกต์อ็อบเจกต์หนึ่งอะ การทิ้งมันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทําให้เรามีสเปซเพิ่มขึ้นแต่มันมีวิธีอย่างอื่นที่ง่ายกว่าการทิ้งและได้ไประโยชน์มากกว่าไหมเราสามารถรีเพ r p โพสของเหล่านั้นได้ไหมคือคนเรามันชินกับการทิ้งเกินไปอะบางทีเราก็เลยเหมือนเออ QUESTION เรื่องนี้แล้วก็ MATERIAL ที่เราแล้วก็เรารู้สึกว่าเออในการซื้อของง่ายและการทิ้งการทิ้งได้ง่ายมาทำมันทําให้เหมือนกับแบบเราไม่ได้ ตอดฟู ful, เราไม่ได้คิดทบทวนกับของชิ้นนั้นมากพอเราเลยรู้สึกว่าเออเราแพชันเรื่องเราพยายามจะเหมือนแบบสร้างอะไรสักสักอย่างที่มันแบบทา้าทายความคิดเรื่องนี้เราก็เล่าแบบโ o c e s s ของเราในการเฮ้ยเราค้นห้องเวลาเราทําความสะอาดห้องหรือเราคนของในห้องเราเจอของที่เราแบบเออเซอร์ไพรส์มากเราเลยเขียนว่าแบบเออตอนที่เราแบบคนห้องอะส่วนใหญ่เวลาเจ็สิบเปอร์เซ็นตของเราก็คือเราแบบเล่นกับของที่เราเจอต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วในเราในการเริ่มคอร์รัลของเราเราก็เลยแบบว่าเริ่มจับแผลชนแกะแหละเราเลยรู้สึกว่าเรารู้สึกบางทีของที่มันฟังก์ชันมากๆสองอันมาอยู่ด้วยกันมันไม่ได้แบบว่าทําให้มันฟังชื่อฟังชั่นขึ้นซึ่งเราชอบแชปเตอร์นี้แบบมันเขียนว่าแบบ marriage of o b j e c t is not perfect so does the marriage of เอ้ย sorry marriage is not perfect so does marriage of objects เออเราก็เลยรู้สึกสนุกที่แบบเออเราใช้ของต่างๆที่แบบเออมันมันไม่น่าจะมาอยู่ด้วยกันรอดแล้วก็มาแล้วก็เออมันก็แบบว่าสร้างความตลกขบขัน ซึ่งนอกจากแกงนี้ความจริงเราก็ได้ทำอันเนี้ยต่อไปเรื่อยๆคือทุกๆวันเนี้ยเราก็ยังทําอันนี้อยู่แต่ว่ามันก็เกิดความแบบสนุกไต้ครีเอทีฟมากขึ้นแล้วก็มันก็แล้วก็พอมาที่ Paris อพาร์ตเมนต์่ะมันก็ไม่ใหญ่มากเราลิฟวิ่ง o ูมกับแบบว่าครัวของเรามันก็เลยต่อกันแล้วก็เลยเหมือนแบบโแบบต้ไอโตที่เราใช้ถ่ายรูปเนี่ยมันก็เป็นโต๊ะเดียวที่แบบว่า เราใช้ทั้งทำอาหารนู่นนี่เราก็เลยมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องแบบ expiration date ซึ่ง expiration date อย่างเช่นตอนเนี้ยนมสดที่อังกฤษเขาเอา expiration date ออกเพราะว่ามันมีช่วงเวลาที่แบบว่าของของอันนึ่ะมันใช้ได้นานมากแต่ว่าบางทีเราไปเราไปคิดทุกอย่างตามวันหมดอายุที่มันเขียนไว้บางทีเราใช้สัรชัตญยานดูว่าแบบเอยของของอันนี้มันหมดอายุได้ไหมด้วยตัวของเราเองอันนี้มันก็เลยเป็นการเหมือนแบบรีเฟรชค,ความคิดเราว่าเราคิดว่ามันมีช่วงที่แบบ มันอาจจะไม่ได,ด้ดีที่สุดแต่มันยังใช้ได้อยู่แล้วก็เราก็ควรจะแบบ o p t i m i z e ออกจใจอย่างหนึ่งให้อย่างเต็มที่อันนี้เป็นเรื่องที่เราไปเหมือนแบบว่าดูในกองขยะแล้วเราเห็นแบบว่าบิลบอร์ดอันนี้ซึ่งมันก็เป็นเหมือนแบบ Distortion อย่างหนึ่งที่เขาตั้งใจจะแบบเซนเซอร์เพื่อเอาบิลบอร์ดไปขายแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็น distortion ที่สวยเราก็เลยถ่ายมา แล้วเราก็เหมือนแบบว่าเอามาทําเป็นโปรเจกต์ของเราเองที่ใช้เหมือนแบบว่ายาทาเล็บที่มันเหลือมาทําเสื้อผ้าอิ l ลสเทรเสื้อผ้าให้คนเช่นเดียวกับแบบว่าของที่เรามีมากในบ้านก็คือเป็นเรื่องของที่ชาร์จเราโอ้ว่าจัดงานศพเล็กๆให้ที่ชาร์จของเราในบ้านอะไรเงี้ยโดยโดยหลักการของ Disruption ของ Object แล้วก็สร้างมาเป็นภาพถ่าย คี์หลักของโปรเจกต์นี้มันคือเหมือนแบบว่าเราเรียกอันนี้ว่า I was not born to work ค่ะก็คือ appreciation ขอ,ของของที่ไม่ได้ใช้งานได้ซึ่งมันก็เป็นการ disrupt ปริญญาตรีของเราด้วยเพราะเราเรียน Industrial Design ในปริญญาตรีซึ่งปริญญาตรีเราควรเราคือแบบว่าต้องออกแบบของสวยของฟังก์ชันแต่สุดท้ายเรานอกจากจะ disrupt Object เราก็ disrupt ปริญญาตรีและความคิดชุดเดิมของเราไปด้วยในการสร้างเป็นภาพแทน มันก็เลยออกมาเป็นขอเรานี้ก็คือเป็นไอคอนิกเฟอร์นิเจอร์แต่ดิสรับอันนี้เป็นเก้าอี้สลักแขกที่เราเกลียดเวลามาบ้านเราอันนี้ก็เป็นแบบเรื่องของอาหารหรือเวลาเรามีเรื่องเคอร์ฟิลเราก็เราก็สื่อสารเมสเซจผ่านอ็อบเจกต์เหมือนเราจะพูดว่าเฮ้ยเราอึดอัดในเรื่องของเคอร์ฟิวก็เป็นภาพทางด้านขวาหรือแบบว่าเออเรา Disrupt Pasta กับน้องคนที่เป็นดีไซเนอร์เขาก็แบบเอามาทำเป็นกระเป๋าอะไรเงี้ยมันเกิดความแบบ สร้างสารรค์มากมายหรือด้านขวาก็คือแบบว่าสุขีนี่มันเอาคืนช้อนกระซอมที่แบบมันโดนจิ้มมาตลอดชีวิตอะไรเงรี้ยมันก็ย้อนกลับมาที่เรื่อง left over แล้วก็ literally broken again ว่าแบบว่าเอ้ยเราเอาของที่แตกขักมาสร้างคุณค่าเพิ่มแต่มันเป็นคุณค่าในเชิงภาพถ่ายเรื่องของ likeness เรื่องของ The New O The New O เนี่ย directly ลิงกกับ Creative Universe ของเราเลยเพราะเรารู้สึกว่าแบบ The New O สิ่งสิ่งหนึ่งที่เราเชื่อคือการเอาของที่มีอยู่แล้วมาอยู่ในคอนเท็กซ์ปัจจุบันมันต้องใช้การ disrupt เพื่อดึงสิ่งที่มันเชยหรือ out o date หรือสิ่งที่มันไม่มีใครมองเห็นแล้วกลับมาที่อยู่ปัจจุบันด้วยการทำอะไรสักอย่างอันนี้มันก็เลยเป็นวิธีของเราที่เราอยากจะรีเซ e n t เรื่องนี้เพื่อ อธิบายต่างๆอย่างเช่นอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเราใช้เมสเซจที่ขึ้นมาในมือถือเราเราก็ไปที่คนแบบว่าสลักหินหลุมศพเพื่อทำให้เมสเซจที่มันเทมพอรารี่อ่ะมันอยู่แบบเพอร์มานนแล้วก็คำถามของเรื่องของเนเจอร์การที่คนเราจะอยู่กับธรรมชาติการที่เราเพิ่งเรียลไลซ์ว่าธรรมชาติมันไม่ได้อยู่ตลอดไปธรรมชาติมันแบบว่าเอ้ยมันมันมีวันหมดอายุของมันมันแบบว่ามันเซนซิทีฟกว่าที่เราเรา คิดเอาไว้แล้วมันก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายไม่รู้จบครนี้มันก็เลยเป็นการเตีความว่าแบบว่าเออคน,คนเราเชื่อว่ายังไงคนเราหาวิาาธวีอยู่กับธรรมชาติได้แต่ว่าในตอนเนี้ยมันจะเป็นมาในรูปแบบไหนมันก็เลยออกมาเป็นรูปของแลนบอร์ดในแบบต่างๆที่เราสร้างที่บ้านอันนี้ก็เป็นรูปโตที่เราใช้ทำโปรเจกต์ของเราแล้วก็บอกว่าให้มองนอกกรอบอะไรอย่างงี้ค่ะได้ก็ ประมาณนี้ก็คือคิดว่าเราคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นเส้นทางของการที่เราเริ่มทำา r r e t i v v Universe แล้วก็ลิงก์กลับมาเข้ามาที่โปรเจกต์จบคราวนี้สิ่งที่เราได้จากการเริ่มแล้วจบเรารู้สึกว่าโอเคเราเห็นความคิดเราเคลียร์ขึ้นมากแล้วก็พอเรา Develop Creative Process ของเราอะ่ะมันเหมือนกับแบบมันมันมันก็จะเคลียร์มากขึ้น แล้วเวลาเรามีคําถามที่เราถามตัวเองอ่ะเราก็จะมี creative universe เป็น reference ว่าโอเคเราเคยคิดอย่างนี้ซึ่งหแบบับซึ่งแน่นอนว่าตออใหม่อะมันเกิดขึ้นได้และต่ออ่ะมัน develop ขึ้นได้แต่ว่าการมี reference in time และการที่จะทำโปรเจกต์ต่อไปตอนที่ทำโปรเจกต์ต่อไปเราอาจจะต้องทํา creative universe ใหม่เพื่อ recheck กับตัวเองเฮ้ยฉันยังเชื่อสิ่งนี้อยู่ไหมเราก็เชื่อว่าสิ่งนี้มันจะทําให้ทุกคนอ่ะได้ประโยชน์ในการที่แบบว่ามองเข้าไปในตัวเองเข้าใจตัวเองมากขึ้นถาหาสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ drive สิ่งเหล่านั้นที่เป็นวิชาของตัวเองออกมาให้เป็นงานได้โ <Okay. S 1> อเคสวยงามมากคำถามท้ายก่อนอันนี้อยากฝากถึงคนนี้กำลังดูอยู่แล้วอาจจะแบบเกิดข้อสงสัยว่าเอยแล้วทำไมเราต้องลงทุนกับตัวเองในการสร้าง Creative Universe สคะสำหรับพี่แพรมันอยังไงก็ คืออย่างที่บอกเรารู้สึกว่าบางทีเราทำงานให้คนอื่นจนเราลืมว่าแบบว่าเราแซตนฟอร์อะไรคือเราการที่ใช่คือบางทีแบบว่าเวลาเราถูกพัดไปแล้วเราลืมลืมถามตัวเองจริงๆว่าเราต้องการอะไรแต่ว่าสิ่งที่สุดท้ายแล้วว่ามันจะอยู่กับเราอะถึงแม้ว่านึงเราออกจากที่ทํางานเราออกจากบริษัทคือบางทีเราทําตามบิชชั่นของบริษัทแล้ว แล้วเรามันเหมือนกับการทำ creative universe มันมีทุนของตัวเองที่เอาไว้ให้เราเกาะว่าโอเคเราเชื่อเรื่องอะไรแล้วเราจะเดินไปในทางไหนได้เออแล้วคราวนี้คำถามในการแบบ develop งานเ่ะมันก็จะคือคือมันเป็นผ่า h ของการ develop ing, งานให้ตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วมันเออมันขอโทษที่พูดซ้ำก็คือเรารู้สึกว่าแบบว่ามันเป็นการกลั่นตัวเองเข้ามา เข้าใจเราก็จะได้ทําในสิ่งที่มันโครลเลตกับแบรลูของเราจริงๆมันเป็นการเลือกอะเราว่ามันคือเป็นการเลือกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเว้ยนึกออกไหมเราจะได้เลือกถูกอย่างถ้าเรามีเกณฑ์ถ้าเราไม่มีเกณฑ์เราก็จะเลือกอะไรก็ได้เข้ามาในปะก้าของเราแต่ถ้าเรามีเกณฑ์เราก็จะสิ่งต่างๆเราจะเลือกงานเลือกเพื่อนเลือกคนเลือกสังคมที่เราจะไปอยู่เราก็จะเหมือนกับพอเรามีเกณฑ์ปุ๊บมันก็จะเลือกได้ดีขึ้น mm hmm. อืม โอ้ไม่ประมาณนี้ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นคือคลิปนี้มันเป็นอินโทรักชันเนาะให้ทุกคนเห็นภาพรวมของการสร้าง Creative Universe แล้วก็พวกเราฟโตโกะเต้นและพี่แพรก็อยากเชิญชวนทุกคนมาสร้าง Creative Universe และมาแชร์กับพวกเราในครั้งต่อไปซึ่งจะเป็นซูมให้แบบคุยกันได้แหละอันนี้เป็นคลิปเนาะเออก็จะประมาณนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วก็พบกันใหม่สำหรับใครที่ กำลังสร้าง Creative Universe หรือว่ากำลังทำตามอินโทรนี้เนาะก็มาเจอกันได้ในครั้งต่อไป<ช><ๆ>เดี๋ยวก็เราก็จะแปะวันเวลาไว้แล้วก็ลิงก์เพเกลสับสกิปชันที่ทุกคนทำนะคะก็วันนี้ขอบคุณพี่แพรและทุกคนที่สนในคอร์สเติอมอีกนิดนึงก็คือ <laughs> ว่า สำหรับสำหรับทุกคนไม่ต้องไม่ต้องคิดว่ามีเดียมของงานของตัวเองคืออะไรอันนี้เราลืมเติมเนาะเ<ม>พราะว่าแบบมีเดียมของคุณคุณอาจจะเป็นเหมือนแบบนักออกแบบอักษรนักปรุงน้ำหอมหรือเป็นนักเขียนหรือเป็นคือทุกๆอาชีพมี สามารถสร้างมีเดียมของตัวเองได้มันไม่จํากัดก็คือต้องแบบว่าเดเวลอ p ของตัวเองเราเชื่อว่าแบบว่าเออมันไม่ได้แบบจํากัดอยู่สายแค่ครีเอทีฟด้วยคนที่เรียนวิศวะก็ทําได้คนที่เรียนอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์ทําได้หมดเอออันนี้เราเหลือคนเห็นด้วยเพราะว่าเราสองคนก็ทําถูกไหมพี่เตยจริงอเราหูกมากเราพอว่าพอเราทาบูปะเฮ้ยครีเอทีฟนู้นของเราที่เป็นนักเขียนน่ะจะมีงานเขียนอยู่ด้วยเว้ยจะมีโค้ดหรือว่าจะมี แบบเนื้อร้องหรือ,อรบางอย่างอะที่มันคือคำอะอยู่ในนั้นด้วยหรือบางคนถ้าเกิดว่าเป็นนักดนตรีก็จะเป็นแบบชิ้นส่วนของดนตรีก็ได้นะพี่แพรถ้างั้นอืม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 คืออะไรก็<ห>ได้ทีออ่เกเนมากถึไปใช่แล้วเราก็อยากให้ทุกคนเอ้ยทำแล้วมาแชร์กันเราจะได้เห็นว่ายูนิเวอร์สของคนที่กําลังอยู่ในวงการน,นี้เนาะที่เรากําลังสร้างงานสร้างสรรค์อยู่ด้วยกันอะเขามองอะไรกันอยู่แล้วเรากําลังจะไปทิศทางไหนกันด้วยเออเออ ดีค่ะ,คะ,ะส,สวยมากโอเคให้กันขอบคุณทุกคนขอบคุณค่ะบายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบาย